สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมไม้นะครับ วันนี้ก็จะพามา ใส่อะไรแต่งเพิ่มให้เจ้าสแมนนะครับ ก็ ตัวนี้ก็คือ ที่ใส่พรบนะครับ เป็นแบบแคปซูลนะครับ ขอดูก่อนว่างานมันโอเคไหม โว้ มันก็สวยอยู่นะ แต่ของตัวนั้นผมซื้อมาห้าร้อยเลยนะครับ ของเรดเดอร์นะ ตัวนี้น่าจะเป็นงาน เกรดไหนเนี่ย เกรดรองจากตัวที่ใส่ในเรดเดอร์นะครับ ตัวนี้ซื้อมา สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ เป็นสีน้ำเงินเนาะจะได้เข้ากับตัวล้อรถด้วยนะครับ เออ มันจะเป็น หัวเหมือนในอะไรนะ ในเรื่อง เทเลทับบี้บ่ใช่ไหม ตัวนี้ผมจะเอามาติดตั้งประมาณตรงนี้นะครับ จุดนี้น่าจะโอเคสุดแล้ว เพราะว่าถ้าไว้ตรง ในส่วนท้ายรถ มันจะแปลกๆไงไม่รู้เนาะ ข้างรถ ตรงคอนโซลนี่ผมว่าโอเคสุดแล้ว ก่อนอื่นก็ต้องหา หกเหลี่ยมมาคลายน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ ดอกเห็ดนี่เอาออกเรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็ จะลองเอาตัว ที่ใส่พรบมาทาบดูเนาะ จะอยู่ท่าประมาณ น่าประมาณนี้นะครับ โอ้ มันต้องออกมาไกลนะถึงจะอยู่ประมาณนี้ แต่น็อตมันก็ต้องยาว น่าจะต้องน็อตแข็งเลยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันสั้นไปนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้มันสั้นไปไม่ถึง ลองใส่ดูก่อน มันจะเบียดเกินนะถ้าไว้อย่างนี้ น่าจะต้องใช้น็อตแข็งนะครับ เพราะแหวนก็ลองไม่ถึงด้วยนะเนี่ย แหวนมีแค่สามตัวเองนะครับ ลองใส่ดูก่อน ไม่ได้ก็นั่นแหละครับ ต้องได้ใช้น็อตแข็ง โอ้โห ยาวจัดเลย ไม่งั้นก็ต้องหาที่ยึดใหม่ เบอร์สิบ ใส่ประมาณนี้ เนี่ยผมว่าแบบนี้โอเคนะ นะครับ โอเคสรุปได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป คือถ้าหาตำแหน่งยึดตัว ที่ใส่พรบได้ก็คือจบแล้วนะครับ พอดีเขาก็แถมนี้มาด้วยเนาะ อาจจะช่วยมาระดับหนึ่ง ใช้หกเหลี่ยมขันให้สุด ดัดออกมานิดนึงนะครับ นิดนึง โอเค โอเค เอาแล้วเลยบัด ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการติดตั้งตัวที่ใส่พรบนะครับ ตัวป้ายเสียภาษีเนาะเขาเรียกเนาะ อันนี้ผมก็ใช้เป็นน็อต ตัวตัวแรกตอนแรกตัวนี้จะเป็นน็อตเอาไว้ยึดตัวปลายท่อนะครับ แต่ว่าผมเอามาใส่เป็นที่ยึดนี้แทนนะครับ ตัวแท่นพรบเนาะ ตัวนี้ต้องบิดนิดนึงนะครับบิดมาประมาณนี้นะครับ อ่าบิดมาประมาณนี้นะครับให้มันเข้ารับกับตัว อันนี้นะครับ ตัวกันลายเนาะ จะออกมาประมาณนี้ ก็ต้องลองแหวนสามตัวนะครับ อ่าจะมีสองตัวนอกแล้วก็หนึ่งตัวในแล้วก็ตัวนี้เป็นฐานจะใช้เป็น น็อตตัวเมียเบอร์สิบสี่นะครับมารองรับประมาณนี้ โอ้โหก็ถือว่าสวยนะ มันหามุมหลบอยู่นะครับอันนี้เพราะว่าบางทีเราวางของใช่ไหมครับถ้าเอาที่ใส่พรบไว้ตรงนี้มันอาจจะทับแล้วก็แตกได้นะครับผมว่าประมาณนี้โอเคละ โอเคก็ ที่เหลือก็พรบก็อาจจะเอาใส่ทางนี้ก็ได้นะครับมันขันน็อตข้างล่างได้เลยนะครับ ให้เอาตัวพรบนะครับไปม้วนนะครับม้วนแล้วก็ยัดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคครับก็ยังไงก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ